จังหวัดระยองก็จัดฟุตบอลเยาวชนเพื่อพัฒนาฝีเท้าเป็นนักเตะอาชีพในอนาคตครับ
ที่ท่านนายก ปิยะมอบหมายให้ผมเป็นนายกสมาคมกีฬาจังหวัดระยอง
นายปิยะปิตุเตชะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองนายวิเชียรแสงวงกิจนายกสมาคม
อยากได้ไปได้แค่ดิวิชั่นสี่
กีฬาแห่งจังหวัดระยองและนายสาธิตปิตุเตชะประธานสโมสรฟุตบอลระยอง
อ่ะหนึ่งสองสาม
เอฟ ซี ทีมในไทยลีกครับ
อ่ามา
ร่วมแถลงข่าวจัดการแข่งขันฟุตบอลระดับเยาวชนและรุ่นทั่วไปรายการฟุตบอลแมตช์
ผู้ต้องมาตรงนี้ด้วยครับ
สองพันยี่สิบห้า แบ่งการแข่งขันเป็นสี่รุ่นก็คือรุ่นอายุสิบสองสิบห้าสิบเจ็ด
มีหลายท่านนะครับนายกช้างแนะนำไปหมดแล้วนะครับ พอการกีฬา
และรุ่นประชาชนทั่วไป
ท่านพยับ
ซึ่งจัดโดยอบจ.
นะครับซึ่งหลงไหลในกีฬาฟุตบอล
ระยองและสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดระยองนะครับ
สอง ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัด
การแข่งขันจะจัดขึ้นในช่วงเดือนกันยายนนี้
เมื่อกี้ถามแล้วว่าเล่นฟุตบอลได้ไหมบอกเล่นสิบนาที
โดยใช้สนามฟุตบอลกระจายในอำเภอเขาชะเมาอำเภอวังจันทร์อำเภอแกลงและอำเภอบ้านค่ายเพื่อเยาวชนและประชาชนได้ร่วมชมและเชียร์
ส่วนข้างหลังนี่เป็นสจที่มี ใจรักกีฬา รักฟุตบอลเหมือนกันไปเป็นสจไปทูลเล่นฟุตบอลอยู่กับมนัส
อย่าง ทั่วถึงครับโดยการแข่งขันดังรายการนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นการ
มนัสไม่รู้เล่นฟุตบอลได้เปล่าทูล ได้นะ ก็ปรบมือกับทีมงานอีกครั้งหนึ่งครับ
ปั้นเยาวชนในจังหวัดระยองสู่การเป็นนักกีฬาฟุตบอลอาชีพครับและเป็นนักฟุตบอลสโมสรระยองในอนาคตรวมทั้งเพื่อพัฒนากีฬาฟุตบอลของทางจังหวัดระยองอีกด้วยครับ
พีคนะ โอเคนะครับ